ไปตัดแต่งแต่ไม่กินแบ่ตดแของรถไม่กลับยังไม่มายังไม่มาใครอ่ะจ้าค่ะใครครัใครครับคนไม่มาเลยมาไม่มาไม่มาเล้ยากไม่มาแล้วหรอไมม่าแล้วดีใจคี่ดูคนเดียวไปเลยโอ้ยเดี๋ยวไม่มีเพื่อนกินส้มตังค์ไงกูเดินหนีเชียว แม่วันดีค่ะแม่วันดีค่ะวัดีค่ะแ่วมกันได้่สด้วมกันด้หองคนไปกับโอ้ย อะไรอะนี่เขาอกไปอไ้อ่าเจอานไรนี่ไปด้วยไปด้วยนะรับเด็กอ้ยไม่ใช่หรือเหรอแล้วนี่มันไม้รอแล้วไปกี่วัน่ะเอาไปกี่วันรว่าทีไม่ยอมแอไปกี่วันเอไปงารวีะีเอาไปสมุทรสงคราม เราไปแต่นี ite, ้ไปอาทิตย์หน้านี้ไปอาทิตย์หน้าสี่วันกําลังรู้ที่อยากให้ไปสุดประมาณนั้นครับเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเข้าใกล้ใกล้เขาเพิ่งไปมาเราให้ไปแล้วไป้ผ่านที่ไหนผ่านที่ไหนอย่านะอย่านะอย่าทำอะไรนะ